นี่น้ำหวานทุกคน เฮ็ดเมื่อยๆแล้วก็ต้องกินน้ำหวานเนาะ โอ้ มักทั่วแห่ อืมผักหอมทุกคนใส่กับอาหารเนาะ
บะโมย
<laughs> อันนี้ผู้นี้พุ่นเป็นอันแบบอะ เราเป็น พ่อครัว เนาะ ครัวครัวไก่น่าจะเป็นไก่มั้งเขาซื้อนะ ไก่กับกะหล่ำปี
สบายดี
<laughs> ไปไปไป ป้าโทหอมแท้หอมแท้ อาหารนี่หอมแท้ อ่ะอ่ะเปิดเบิ่ง
ลองเบิ่งดู
ลองเบิ่งว้าว
แซ่บเนาะบ่แซ่บ
<laughs> แซ่บแซ่บแซ่บ เป็นตาสงสารสาว สาวแม่ห้างเลยทุกคนแล้วว่าเสียเงินเท่าไหร่
สองแสน
สองแสนเงินเฮ็ดยังอ่ะ
เงินขายกี่
ขาย
ขายมากระบอก
เออเงินขายมากระบอก ได้ช่องแสนได้กระปะอยู่ในเฮือน เด็กเขาหลักเนาะชุดก่อนท่านเท่าไหร่ชุดชุดก่อนนะ
ชุดก่อนสองสองแสนเจ็ด
โอ้ชุดก่อนสองแสนเจ็ดชุดนี้สองแสนก็สี่แสนเจ็ดเลยดิ
เลยกันเว้ย
มาเด้อกินกินส้ม
เปิมละกา
กินส้มกินข้าวทุกคน กราบทักทายสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องที่กำลังติดตามรับชมเนาะ มื้อนี้กะเฮากะสิไป กลมันต้นทุกคนเลยเนาะ บ่ได้ไปเอาแคมไปกลมันต้นเขาเจ้ารับจ้างกลมันต้นก็คือ เอื้อยอ้ายเนาะเขาเจ้าบอกว่าให้เฮาไปนำเนาะ เฮากะไปทุกคนมื้อนี้นะ บ่ได้ไปเอาแคม สิ มากลมันต้นเขาเจ้าเนาะ ตอนนี้เฮาก็อยู่เฮือน ของ ของสาวโสดทุกคน <laughs> สาวโสด เดี๋ยวเราสิพาทุกคนไปเบิ่งเรากินข้าวกับหยังตอนเช้าๆทุกคนเลยเนาะบรรยากาศเนาะป้าโท้ <laughs> เดี๋ยวสิพาทุกคนไปเบิ่งไปชมน้ำกันแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้ในเด้อทุกคนฝากกดติดตามให้แน่บ่ฮู้ว่าเฮาสิได้เท่าใดทุกคนเลยเนาะคือเฮาไปมื้อนั้นเฮาไปรับจ้างมื้อนั้นเขาให้เฮาแสนหนึ่งเนาะมื้อละแสนหนึ่งทุกคน แต่ว่าเทื่อนี้น่าจะมื้อละแสนหนึ่งคือกันนั่นแหละเนาะ เดี๋ยวสิพาทุกคนไปเบิ่งไปชมน้ำกันเลย มาเบิ่งซอง
พร้อมพวงเตตา
แม่ลูก
ตาแวะนกี้แก
กินข้าว กินกับหยัง
ไปจังกันลี แต่สะดงเอาเลยจัง
เออ ของเอื้อย อาหารเอื้อย น
เบิ่งกันี่เจ้า
อาหาร
อันมาบาดหนักไปก่อนห้ามเลี้ยวเยอะตาคือมาหายพอดปองก็
อ่ะ
ก็แช่แต่อันก็ไป Đang ha cụ mà bên cao sen và nhìn cụ tạ puong mà tạ chờ cụ chêm con cụแต่cụ chêm nèแต่ปีcụ thảo ba cụ thảo không cụ ạ đây mình nhằng
อันรุดเออมันมาละ
chơi sen ở bên gian sông
เออ
cụ sao anh phải ra cái yak một yak ta à chờ yak mà ta yak mình nguội à chú pa bao thì có ra tao cứ nguội anh giờ lại không pa bao anh anh lôi cứ pa anh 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 ô bạp lụi lôi nó cứ anh phải do anh anh
อืม แล้วเว้าเรื่องอันเรื่องเราพอดอันมันต้นนั่นแหละทุกคนเลยเนาะแล้วก็อันเขาเจ้าจะได้ล้านสองแล้วเพิ่นก็ต่ออีกเนาะได้แต่เก้าแสนวันนี้เนาะเขาก็ลดให้เพิ่นบอกเขาว่าเราหันเป็นแม่ห้างว่าแม่ห้างพัวปะเลี้ยงลูกคนเดียวแล้วก็พ่อแม่ก็เฒ่าแล้ว
อืม
เขาก็คิดอันสงสารทุกคนก็เลยลดราคาให้เราเนาะยังเหลือเก้าแสนแต่ถ้าบิดเราก็อยากได้อันล้านสองพุ่นเด้เนาะนี่แหละครอบครัวเราก็ประมาณซ้ำนี้ก็เคยมาถ่ายตลอดเนาะทุกคน อันนี้คือห้องครัวของเราเออ
Tao slow te cục nè à
<laughs>
slow te con cục nè
ได้ขายบ่ขายดีบ่ตอนไปดองเบิดเครื่องของ
มอดอ่ะอย่างน้อยหนึ่ง
อย่างน้อยหนึ่งเบียร์ก็เบิด
อืม เรือก็มอดอืม
อืมเราไปขายกับแม่สาวมวย ไปขายตำเนาะขายตำแล้วก็ขายขนมขายเบียร์ทุกคนเลยก็เพื่อสิเลี้ยงลูกเรานี่แหละนี่ ลูกชายเรา
nó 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 chồng chuối thế
อืมเขาซื้อซอยเนาะ
อืม
เมาบ่
มา <laughs> ช่วย
<laughs>
จะให้กิน
ซื้อซอยก็เมาเนาะ <laughs> เรือนครัวของเราเจ้าก็ไปเอาแหงกดมันบ่
อืม
อืม
เออจะเป็นแล้วตกตาสิตัวนะ
นี่สาวตาก็มานำได้มื้อนี้ได้นี่แกะอะจ้าพากันไปแล้วทุกคน อืม เบิ่งทุกคนเขาเจ้าตากแคมเนาะ แคมก็ลายเลย ทางตากแคมทางเขาเจ้าสิคนมันนี่โอ้ เดี๋ยวไปเจอกันอยู่ อยู่ในสวนมันต้นทุกคนสวนแล้วอู้ นี่ ต้นกาแฟโอ้คักอยู่แล้วปลูกนี่นี่ เนาะ เนาะผู้บ่าวเนาะ ผู้บ่าวโชดเนาะเอ๊ะ <laughs> สบายดีซาตา
สบายดี
อ่า
ค่ะอยู่เจาะชันยังเลี้ยวไทยก็
<laughs> อืมซาตากำลังใส่ ยันดำเนาะ
ยานและไฟกับยานดำ ดำแต่เกิดแค่นี้ไง
ต้นกาแฟ มาแล้วมาแล้ว มาแล้ว แต่ว่าแดดอีหลีได้มื้อนี้ได้ มีแต่ต้นกาแฟเขาเจ้าปลูกในนี่ เอ๊ะ จะมาเห็นยัง ฮะ มาเห็นยัง มาเห็นยัง มากินไก่ว่ะ โอ้เขาบ่ให้กินดอกเจ้าฮะ เจ๊
พูดแต่แก พูดฮักแต่
แต่ นี่น้ำหวานทุกคน เฮ็ดเมื่อยๆแล้วก็ต้องกินน้ำหวานเนาะ โอ้ หมักถั่วแห่ อืมผักหอมทุกคนใส่กับอาหารเนาะ ก็มีบวงมีจอก เมื่อยตาจ้า เออ <laughs> อันนี้ผู้นี้พุ่นเป็นอันแบบว่า เราเป็น พ่อครัว เนาะ ครัวครัวไก่น่าจะเป็นไก่มั้งเขาซื้อนะ ไก่กับกะหล่ำปี ไฟกระดังมาเรียบร้อยแล้ว พระเจ้าก็พูด ไปเฮ็ดกินอยู่พูไปไปล้างตัวไก่เนาะ ตัวไก่ แล้วก็เฮ็ดกินอยู่นี่แหละทุกคน เฮ็ดกินแล้วก็บัด พระเจ้า แล้วคนมันก็กินข้าวตอนเที่ยง
เดินเปรีย
มาแล้ว สาวมวย มานี่ <laughs> อ่า มาเอาแหงบ่ ถือแล้วบ่เขา
อยู่แล้ว
<laughs> สาว สาวโสดได้ทุกคน นี่สาวโสด
สบายดี
สบายดี โอ้กำลังใส่ลองอันนั้นอยู่ ลอง ยันยันดำเนาะ
ยันดำเอ้ยไปตากแดด
เออตากแดดยันดำ
โอ้ย โอ้ยกัดมุกามันไหน
ถือข้าวแล้วบ่เนี่ย ถือแล้ว มาเอาแห้งเนาะ นี่ทุกคนสาวโสดลูกติดสองคนนี่ อายุกะ น่าจะ บ่ฮอดบ่ฮอดบ่ฮอดสามสิบน่าจะสิบเจ็ดสิบแปดนี่แหละ ผู้ใดสนใจก็ ถามได้เด้อโสดอยู่ ล้านเปอร์เซ็นต์เลย เจ้ายังบ่ทันสบายดี เอฟ ซี เด้อสาวมวย
สบายดี
<laughs> ไปไปไปพูด แยกย้ายกันไปทุกคนเนาะ ใหญ่ กูมี แต่ก็ไปไกลก็ไปมีดาวอันโต เชิงงวยดาวนั่นเด้ เออไก ใหญ่อยู่นี่เนาะทุกคน ใหญ่อยู่เนาะย่านแต่ว่ามันหนาว อันนี้คือ สวนมันต้นของ อายสาวป่าเนาะก็คือสาวป่าแหละ และนอนโบเนาะ เฮ้ย สบายดีจ้า
โดยสบายดี
มันเจ้าบ่
มันอายคอย
มันอายเจ้าเจ้าขายมันเจ้าสิได้นะอยากได้ยัง
คันว่าเขาให้เงินแล้วค่อยอยากสิไปยืดผม
เออถ้าเขาให้เงินเราจะไปยืดผม เสริมสวยเนาะ
แม่
เออ <laughs>
บ่มีดอก ดอก
บ่มีดอกสาวปลาวะ
นานนะมันจะเสือแต่
เพราะว่าบ่มีข้าวเนาะแม่นบ่ บ่มีข้าวกิน
หันน้ำละปูด
ล่ะดอกปะล่ะ
ติดอกบอลปะเตะปะยอมปะเตะ
โอ้โห อ๋อ คนคนมาแต่นี่ทุกคนจนฮอด พูน
เตะบอลอยู่พอดปะเตะ
เดี๋ยวเดี๋ยวกลมันก่อนทุกคน
ไหนบ่ไหน
เมื่อยบ่
โอ้ยตังเลยมันตันเลย
บ่คือใครลาวใครเบียร์เนาะได้เงินง่ายเนาะ
ได้เงินแมวดู
แซวๆอยู่เบื้องนี้มีแต่ผู้ชาย เบื้องนี้มีแต่ผู้หญิง อู้ย ยังบ่ทันเก็บแล้วซ้ำทุกคน ยังบ่ทันตัดซ้ำเนาะ โอ้ หลายอีหลีเด้อมื้อนี้เด้อผู้ผู้ชายเบื้องนั้น น่าจะได้ประมาณสามสิบคนสี่สิบคน อันนี้มีแต่ผู้หญิง ผู้ชายผู้อยู่พังพุ่น
โลละหมดใจลงเนี่ย
ตอนนี้ก็เว้าพากันเว้าพื้น เว้าพื้นผู้ใดเนาะ <laughs>
เบาพื้นน้ำพัว
เว้าพื้นน้ำผู้เอาผู้เป็นอย่าง
ไป
<laughs> นี่ตอนนี้ก็พากันไปอยู่หลบ
พัวหักพัวแพง
หลบอันแดดทุกคนเลยเนาะ ตัดมาเรียบร้อยยังแต่ใช้เป่าทุกคนเอ้ยแต่ว่าเป่าหันโบมีเนาะ ก็พากันนั่งพากันเว้าพื้นนี่แหละจมหาแต่ผู้ <laughs> ผัวดีเนาะ
เออ
อืม <laughs>
มันคือป่าเจ้าแต่ป่าอยากเราเลยคือป่าเจ้าแต่ป่าเนี่ยมาใช้ไม่เชิง
ฝั่งนั้นก็นั่งอยู่ทุกคนเอ้ยเนาะ
ลับแต่
พากันเล่นอยู่อยู่จุนั้นก็แม่นเนาะ พากันเล่นนะ บ่มีเป่ามันหัน ตัดเรียบร้อยมีแต่ใช้เป่าเนาะทุกคนแล้วก็แล้ว ชาวป้านี่นะต้นใหญ่นี่นะ นั่นน่ะต้นน่ะ ขุดมา
แบบเมนูอ่ะ
อืมขุดรถขุดรถ จับละอะไร ใหญ่อยู่เนาะชาวป่า
ทำใหญ่มา
บ่ใหญ่วะเจ้าดึงรถนะโอ้ย อันนั้นบ่แม่นเสียมมันแม่นผาตัวนั้นน่ะ ดึงรถดึงรถ
ไม่หาเด็กลงหุ้ย
เออเขางัดบ่ได้เนาะ มันสั่นโพด
อ้าว
ข้อยบอกว่าให้เจ้าดึงเอา
ดึงไปฮ่าอย่าปีเนี่ยนายไปฮ่าดึงดังเลย
อืม เฮ้ย อืม อืมใหญ่อยู่อู้ใหญ่ยาวเนาะ แต่ว่าบ่ใหญ่ยาว โอ้ยแดดอีหลีได้มึงนี่ แดดสะใจไปเลย เจ้ากินอีหยังวะ มากยัง
กระทัน
มากกระทัน กระทันหน่อยเลยเนาะ สาวมวย โอ้โห
ปลาเจอะ
เป่ามาแล้วทุกคนยังสิใส่เป่าเนาะใส่เป่าแล้วก็พากันกินข้าวแล้วบัดนี้เบิ่งค่ะแดดนะอุ้ยพี่น้องจ๋าขอกำลังใจหน่อย
มาดูเลย
เออ เป่ามาแล้วก็ต้องใส่เป่า
ไม่ดูจ้า
ใส่เป่าเรียบร้อย
lại còn tự nhiên đấy chọ. Này chọ tao này đâu tao này. เข้าตัวตัว
ทาครีมว่ะ <laughs>
ได้แบบยังคือ
ไปไปไปต่อใส่บนนี้แล้วก็ต้องไปต่ออีกแหละทุกคนเลย จะว่าแดดอีเลยเนาะ หิวเขาพร้อม
ตัวเราจะไงให้ นั่นแหละพอกอยู่ให้
มื้อนี้เขาค่ะ รับจ้างเขาเจ้าดิเจ้าชวนเขาไป ไปชอนป่าอีกสองสาวนี่ทุกคนสองสาวโสด
เบอร์ละ
เสื้อแดงกับเสื้อดำ มักผู้ใดก็เลือกเอา
Nào cứ cười bới vậy.
มาเด้อมาเด้อทางนี้เด้อ สตาฮอนบ่ฮอนหรือเย็น
พวม
พระเนี่ยมาอะไรกับมา ติอะไรก็ลมปฏิชา ว่าแต่กะนกเอากะ มันเบิดแล้วบ่ ได้กินข้าวแล้ว กินข้าวแล้วกะ แล้วแล้วทุกคนเลยเนาะ เฮาก็บ่ได้แบบว่าบ่ได้ เอาขึ้นรถคือเขานะเฮามีแต่ เก็บเลยก็ใส่เป่าเนาะ อืม ปลาโทหอมแท้หอมแท้ อาหารนี่หอมแท้ แต่ว่าหิวข้าวแล้ว ผักเบ้าพูดกี่อ่ะ
เอาคือem
อ่ะอ่ะเปิดเบิ่ง
ลองเบิ่งดู
ลองเบิ่งว้าว
แซ่บ
แซ่บแซ่บแซ่บ เฮ้ยหิวข้าวแล้วเฮาอ่ะ หิวข้าวแล้ว นี่น้ำหวานก็มีอยู่นี่ แต่ว่ายังบ่ทันกิน เนาะ กินน้ำหวานกินน้ำหวาน
Bỏ kia ta ta lại từ ọ
เป็นตาสงสารสาว สาวแม่ห้างเลยทุกคนแล้วว่าเสียเงินเท่าไหร่
สองแสน
สองแสนเงินเฮ็ดยังอ่ะ
เงินขายกี่
ขาย
ขายมากระบอก
เออเงินขายมากระบอก ได้ช่องแสนแล้วก็ปะอยู่ในเฮือน แล้วเขาลักเนาะชุดก่อนท่านเท่าไหร่ชุดชุดก่อนนะ
ชุดก่อนสองสองแสนเจ็ด
โอ้ชุดก่อนสองแสนเจ็ดชุดนี้สองแสนก็สี่แสนเจ็ดเลยเด้ ว้าเนาะ คือมาโหดแท้โจรเฮือนเจ้าเนาะ <laughs> บ่มีบ่มีอันประตูอัดเนาะมีแต่ใส่อัน ใส่ผ้าห่มเอาเนาะ เออเงินนั้นเจ้าก็เก็บเมียนเนาะเพื่อว่า ซื้อ ของกินให้ลูกเลยก็ถ้าลูกบ่สบายก็ซื้อยาซื้อหยังเนาะแต่ว่าเขาหลักเซยเนาะว้าโธ่เป็นตาสงสารลาวทุกคนเอ้ย โจรนี่ก็โพดเฮือนลาวก็บ่มีประตูแน่ทุกคน จากโจรจากเด็กน้อยเนาะ เด็กน้อย เราก็เลี้ยงลูกเราสองคนทุกคนเอ้ย เงินก็เก็บไว้แต่ว่า เขารักเซย มาเด้อกินกินส้ม กินส้มกินข้าวทุกคน
มาคือมาค่ะเอากันละ
อืม พากันกินข้าวตอนเที่ยง
โยช่วยเรียกมาตาเรา เดือได้
กูทำทำแบบเอากายะที่ตะการเปล่าเนาะมาดินแค่โต๊ะโต๊ะเพื่อก็เลยที่เดือตะการเปล่า
ผู้สาว สาวมวย อีหยัง
Coi như cái mà lan bị giòn
อืมสมผักสมผัก เจ้านี่ก็โกรในกว่าเอ้ย
ปลาหยาย้อนเลย
Là tayกันเจ๊เฉยกัน
ห้ามดอกตัวลังเจ๊นะ
ละกูตั้งมาแซมไปกูตั้งเมี่ยง
เจ้าเอ้ยยังไม่เจ้าเอ้ย
ตั้ง
ดอกอยากน่ะสุดยอดเออไปอยากจ้องจุดจ้อง
แม่เยอะ
มีบอย
แซ่บบ่ชาวมวย
สวดมาหลับมายัง
ก็
เย็ดละบะวังบะ
น่ะเจ้ากะจ้าตั้งนะจ้าเจ้า
อืม
จนนั่นในคาร์คาร์ครับ
มาแล้วแกงไก่ คั่วไก่ เบิ่ง
ขนาดกัน
ปลาเฮาได้ค่าอีกแล้ว
คักคักเลย
อืม
น่าน่าเดาเองมันถึงเลย
อึกกระทึกอยู่นะ
บากหนา
มาเด้อทุกคนกินข้าวนำกันสิบ่ทาอีกกินข้าวก่อน อิ่มบ่
ตั้งหน้างานกิน
อิ่มเนาะ กินข้าวแล้วทุกคนบางคนก็ยังกินเนาะแต่ว่าเฮาอิ่มแล้ว นี่มากินน้ำหวานเพิ่มอีกบัดนี้ เขายินน้ำหวานให้กินแล้ว เขาเลี้ยงอาหารเนาะ เลี้ยงอาหารและกาน้ำหวาน แต่ว่าคนอื่นหลายๆคนนะเขาเจ้ามีแต่บางคนก็ไปส่งแห้งบางคนก็ไปเอาแห้ง มีแต่เฮานี่แหละไปรับจ้าง
tư
ละแตงว่ะ อืม
này phải
อิ่มกินข้าวทุกคนเรามากินน้ำหวานอีกเนาะ
จะก้อยแล้วทำไม
อิ่ม กินแล้วทุกคนอิ่มแล้วเนาะเขาพากันกลับ เฮ็ดนี่ก็แต่ตอนเช้าตอนนี้ก็สิบเอ็ดโมงก็แล้วเนาะเนาะทุกคน ยังแต่ผู้ชายนั่นแหละยังเอาขึ้นรถใหญ่นะส่วนผู้หญิงก็เมื่อ สำเร็จเรียบร้อยจ้าทุกคนเนาะตอนนี้ก็สิพากันกลับแล้ว เฮาก็มานำมื้อนี้ทุกคนได้กินอาหารและได้กินน้ำหวานพร้อมอิ่ม <laughs> เมื่อก่อนจ้าทุกคนเดี๋ยวไปก่อนบ๊ายบาย